ได้ อันนี้ตามตำนานเขากล่าวมานะคะ เมื่อนาคตั้งท้องออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งพันเศียรเดียว 3 เศียร 5 เศียร 7 เศียร แล้วก็ 9 เศียรนะคะ สามารถขึ้นลงได้ตั้งแต่บาดาลพื้นโลก กับสวรรค์ ในตำนานมักจะกล่าวถึงพญานาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาล พญานาคจะแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามที่คิด ตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆก็จะเห็นว่าพญานาคหรืองูใหญ่นั้นมีที่มาที่ไปถิ่นที่อยู่ เป็นสัดส่วนนะคะแต่ละภพแต่ละภูมิ นาคก็จะเกิด ตามภพตามภูมิ คือมีหลายเผ่าพันธุ์ของนาคราช บางครั้งมนุษย์ก็มองไม่เห็นพญานาค เขาเรียกว่ามองด้วย ตาทิพย์นะคะ คราวนี้ ก็จะขอกล่าวถึงตำนาน ประวัติของ องค์ท้าวปู่มุจรินนาคราช ครั้นเมื่อร่วง7 วันไปแล้ว พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิ อย่างร่มไม้จิกนะคะ อันมีนามว่า ทิศบุรพาหรือทิศอัคเนย์แห่งไม้มหาโพธิ์ การละครั้งหนึ่ง ฝนได้ตกพรำๆตลอดระยะเวลา7 วัน พญานาคมีนามว่า มุจรินนาคราช ซึ่งเป็นนาคที่มีอานุภาพ แล้วก็อยู่ที่สระโบกขรณีใกล้ต้นมุจรินยพฤกษ์ พญานาคมุจรินมีความเลื่อมใสในพระศิวิราช พร้อมด้วยพระรัศมี โอกาสอันงามร่วงล้ำเทพยดาทั้งหลาย จึงเข้าไปใกล้ แล้วขดเข้าซึ่งขนดกาย แวดวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อยู่7 รอบขนด และได้แผ่พังพานอันยิ่งใหญ่ ปกป้องเบื้องบนพระเศียร เพื่อมิให้ฝนนี้ต้องถูกพระ